แม่บ้านกลับจากอบรมครับ ให้เรียกให้มาที่ตลาดนะครับ นี่ก็เวลา
น้องจะกินอะไร
สิบแปดสี่แปดนั่นแหละร้านจิ้มจุ่ม
น้องกิน มาเขียนซิเฟรนช์ฟรายนั้นล่ะค่ะ
กำลังสั่งอาหารนะครับ อันนี้
สระเอ
คุณลูกเขาอยู่อนุบาลสามนะครับเนี่ยกำลังหัดเขียนหนังสือนะ
ฟอฟัน
ฟันหางยาว
เฮ้ยเขียนได้จริงอ่ะอ๋อฟอฟัน
yes หางยาว
ฮะหัวเข้าหาง
ต้องบอกเอานะครับว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ
ฟอฟัน
ในฟอฟันก็บอกไปอย่างนี้อ่ะจะเป็นไงวะเนี่ยอนุบาลสามเขียนหนังสือ
รอเรือ
รอเรือ เอาล่อเรืออีกแล้ว
สระอา
เออสระอา
สระอา
ใช
เอ่ อ คิดกัน
โค้งเหมือนไม้
เย
อ่า
เท้า
ใช่ใช่โค้งมันไม้เท้า
อ่าอ่าโอ้โห อนุบาลสามอะเนี่ย
ยอยักษ์
ยอยักษ์
อืม อ่านว่าเฟรนช์ฟราย
แค่นี้ใช่ไหม
เฟรนช์ฟราย
เอาชีสไหม
ชีสเหรอไม่เอา
เอาก็เอามาจิ้มไงลูกชอช้าง
ชอช้างด้วยเหรอ
ใช่ค่ะชอ
ทำไม
ก็ชีสไง ชอช้าง
ชอซอสเหรอ
ใช่ใช่ชอช้างอ่ะ
ชอช้าง
ก็
บรรทัดใหม่
ยังจะเขียนต่ออีกเหรอ
แล้วอ่านว่า
จิ้ม จิ้มจุ่มจอ
แล้วเวียน
จอจาน จอจาน
จาจาน
อืมเนาะจัดไป
สระอี
สระอีอีบนจอจาน
ใช่ ไม้โท
โอ้ยสิเบิง
สระอู
เบิงหลายอย่างเลยกัน
อุอยู่ที่ไหน
ใต้จอจาน
เออเอาไปเลยอยู่ไซบ่
ไม้เอก
ไม่เอกไม่เอก
บนบนจอจาน
โอเค
แล้วก็มอม้า
มามาอีกแล้ว
อืม อ่า จิ้มจุ่มเอาอะไรเพิ่มไหม มีกุ้งปลาหมึกเอาอะไรเพิ่มไหมกุ้งเอารสอย่าง
อันนี้ครับรอของนะครับแล้วหม้อมาแล้วหม้อมาแล้ว จิ้มจุ่มพุ่นนะว้าวมาแล้ว นี่บอกชุดใหญ่ถาดหนึ่งพอดี แล้วก็มีนี่ครับ น้ำข้นปะผักแหมประมาณนั้นแหละ วันนี้ปิด ปิดกันไหนทำก่อนแล้วค่อยไม่ชีวิตโคราชค่อยว่ากันอีกที อีกหลายอาถ่ายอยู่อีกหลายวันอยู่นะโฆษณามีอะไรวันนี้